สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสะพานดำรงสถิตถนนเจริญกรุงทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรสถิตเจ็ดสิบสองพรรษาและซุ้มประตูวชิรธรรมรงค์เจ็ดสิบสองพรรษาเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ได้ทรงพระดำเนินตามเส้นทางถนนเจริญกรุงไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธรรมรงค์เจ็ดสิบสองพรรษาที่ห้าแยกหมอมีเขตสัมพันธวงศ์ โดยถนนเจริญกรุงสายนี้มีความสำคัญทางการค้าและมีความรุ่งเรืองมาแต่อดีตและยังเป็นที่อยู่ของชุมชนชาวจีนชุมชนชาวตะวันตกและชุมชนชาวมุสลิมรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดเส้นทางสองฝั่งถนนเจริญกรุงมีประสบนิกรและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นเพื่อร่วมชื่นชมพระบารมีแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความศรัทธาที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนและโบกพระหัตถ์ให้แก่ประชาชนตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านยังความปลื้มปิติแก่พระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นล้นพ้น ในการนี้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพร้อมภริยาและนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีนพร้อมคณะกรรมการนายชิมชินวิริยกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนายกิติอิทธิภากรประธานสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยสมาคมจีนเก้าภาษาและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโดยมีนักร้องเยาวชนร่วมกันขับร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน สำหรับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธรรมรงค์เจ็ดสิบสองพรรษาด้านหลังมีข้อความภาษาจีนว่าจั่วโยหยงเอี้ยนหมายถึงพระสกนิกรร่มเย็นเป็นสุขชั่วนิรันดร์และเป็นเอกลักษณ์แห่งการจารึกความเทิดทูนของพระสกนิกรที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสะท้อนถึงพระราชจริยวัตรแห่งความกตัญญูกตเวทีอันเป็นคุณธรรมสำคัญทรงเป็นศูนย์รวมแห่งพลังความยิ่งใหญ่และความอ่อนน้อมต่อผู้มีพระคุณทรงกตัญญูต่อสมเด็จพระบรมราชบุพการี ระหว่างเส้นทางที่ทรงพระดำเนินมีคณะกรรมการหอการค้าไทยจีนสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยและสมาคมจีนเก้าภาษาสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งประเทศมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศและทรงตั้งพระราชฤทัยมั่นในการดูแลทุกสุขของราษฎรทุกเชื้อชาติทุกศาสนาให้มีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าแม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้บังคับการและรองผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดี โดยระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านมีสตรีชาวเหนือ เก้าร้อย คนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองพร้อมใจกันฟ้อนเทียนและฟ้อนเล็บที่มีความอ่อนช้อยและงดงามเป็นวัฒนธรรมและประเพณีโบราณของชาวล้านนาเพื่อถวายพระเกียรติ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับมูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือเจ้านายฝ่ายเหนือและพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันจัดขึ้นตามประเพณีวัฒนธรรมของชาวล้านนาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์จากนั้นเสด็จเข้าพระพลาพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศตรีเจ้าวัฒนันท์ ณ ลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตามคติของชาวล้านนาเชื่อว่าในร่างกายของมนุษย์ประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่และมีขวัญสามสิบสองขวัญโดยขวัญเป็นเหมือนสิ่งที่คอยกำหนดชีวิตจิตใจและความเป็นอยู่หากขวัญอยู่ในร่างกายครบถ้วนก็จะมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใสแต่ถ้าขวัญอ่อนหรือขวัญหายก็จะเจ็บป่วยการสู่ขวัญจึงเป็นพิธีกรรมที่สำคัญของชาวล้านนาเพื่อเรียกขวัญให้กลับคืนสู่ร่างกายหรือเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรงและเป็นสิริมงคลซึ่งจะทำเมื่อเจ็บป่วยเดินทางกลับจากแดนไกลหรือวาระอันเป็นมงคลต่างๆเช่นวันเกิดและวันแต่งงาน ในการนี้ทอดพระเนตรริ้วขบวนฟ้อนเชิญบายสีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้ของเจ้านายฝ่ายเหนือประกอบด้วยกังสดาลวงกลองชุมขบวนตุงช่อสิบคู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายห้าคู่นำหน้าพานพระขวัญและบายสีต้นแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงแปดคู่นำหน้าพานพระขวัญและบายสีต้นแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขบวนหัวหมูเครื่องขาวเครื่องหวานขบวนเครื่องสักการะล้านนาห้าคู่ขบวนผ่านพุ่มดอกไม้ห้าสกุลได้แก่สกุลณเชียงใหม่ณลำพูนณลำปางณน่านและณเชียงตุงจากคติความเชื่อเรื่องการสู่ขวัญพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จัดพิธีบายสีทูลพระขวัญขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีครั้งเสด็จเลียบมณฑลพายัพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ณ พระพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพหรือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ในปัจจุบันต่อมาเจ้านายฝ่ายเหนือได้ร่วมกันจัดพิธีบายสีทูลพระขวัญขึ้นตามแบบแผนที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกำหนดไว้เพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ณ พระพลาโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้านายฝ่ายเหนือได้จัดพิธีบายสีทูลพระขวัญถวายอีกหลายครั้ง นอกจากนี้เจ้านายฝ่ายเหนือยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้จัดพิธีบายสีทูลพระขวัญถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระบรมวงศ์รวมทั้งพระราชอาคันตุกะอีกหลายวาระเมื่อผู้เชิญบายสีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายณโต๊ะบริเวณมุขพระพลาพิธีแล้วเจ้าศรีรัตนลำปางร่ายนำคำทูลพระขวัญเป็นทำนองของเจ้านายฝ่ายเหนือที่เคยปฏิบัติถวายมาในแต่อดีตนายสนั่นธรรมทิสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขับลำนำทูลเชิญพระขวัญเจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเจ้าหลวงเชียงใหม่เจ้าวรเทวีณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเจ้าหลวงลำพูนเจ้าทวัชวงศ์ณเชียงใหม่และเจ้าประภารัตน์ณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเฉลิมรัฐทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์เป็นการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์โดยเด็กและเยาวชน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนแบ่งเป็นสี่องค์ได้แก่องค์ที่หนึ่งปฐมพงษ์วงศ์พิงคนครองค์ที่สองสารสัมพันธไมตรีทิพย์จักรจักรีวงศ์องค์ที่สามสายใยรักสองแผ่นดินองค์ที่สี่ร่มฟ้าบารมีทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีที่มีมาแต่โบราณโดยพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลเพื่อความเป็นสิริมงคลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือมาโดยตลอด จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในโอกาสวันออสเตรเลียของเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พณท่านนางแซม มอสติน ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบอราในโอกาสวันออสเตรเลียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวออสเตรเลียมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองประชาชนชาวไทยมีความยินดีที่การมาเยือนประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วของพลเอกเดวิดเฮอร์รี่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียท่านก่อนนั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งและข้าพเจ้าเองก็รู้สึกยินดีอย่างมากเช่นกันที่มีโอกาสต้อนรับมิตรเก่าแก่ตั้งแต่เป็นเพื่อนร่วมชั้นที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนซึ่งการเยือนในระดับสูงเช่นนี้ย่อมมีส่วนสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดยั่งยืนระหว่างไทยกับออสเตรเลีย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศของเราได้เจริญงอกงามอันเป็นผลจากการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนกอบกับความร่วมมือในหลากหลายด้านนอกจากนี้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้ช่วยผลักดันความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในหลายๆด้านที่สำคัญโดยเฉพาะการลงทุนการเกษตรการท่องเที่ยวและการศึกษาข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนายบุญฉลองภักดีวิจิตรและนายสันทัศน์ตันทนัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนายบุญฉลองภักดีวิจิตรซึ่งถึงแก่กรรมด้วยภาวะปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี นายบุญฉลองภักดีวิจิตรเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นบุตรของนายพุทธและนางลิ้นจี่ภักดีวิจิตรสำเร็จการศึกษาเตรียมอุดมศึกษาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์และได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้แรงบันดาลใจจากบิดาซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และคุณอาเป็นผู้ถ่ายภาพและกำกับการแสดง เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นช่างภาพถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรกคือแสนแสบบทประพันธ์ของไม้เมืองเดิมจากนั้นได้ศึกษาขบวนการทำภาพยนตร์และเทคนิคต่างๆด้วยตนเองเพื่อพัฒนาการถ่ายทำภาพยนตร์จนประสบความสำเร็จสูงสุดได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระราชทานพระสุรสวดีสองปีซ้อนในฐานะช่างถ่ายภาพยอดเยี่ยม จากประสบการณ์ที่ถ่ายทำภาพยนตร์จึงเปลี่ยนมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะนำภาพยนตร์ไทยไปสู่นานาชาติทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องทองประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จัก ต่อมาได้ผันตัวเองมาบุกเบิกละครแนวบู๊ทางโทรทัศน์มีผลงานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาวงการภาพยนตร์และละครเป็นบุคคลต้นแบบที่ขยันอดทนใฝ่รู้และได้สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพแก่วงการภาพยนตร์และละครเป็นจำนวนมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสันทัศน์ตันทนันท์ณเมรุวัดตรีทศเทพนายสันทัศน์ตันทนันเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สำเร็จการศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระหว่างที่ศึกษาอยู่ได้ร่วมกับเพื่อนนิสิตตั้งวงดนตรีใช้ชื่อว่าวงบิ๊กแบนด์สจมสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปัจจุบันคือวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือ ซี ยู แบนด์รับหน้าที่เป็นหัวหน้าวงคนที่สาม ได้รับโอกาสเข้าไปแสดงทางสถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิตตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทมีรับสั่งชักชวนให้อยู่ร่วมบรรเลงดนตรีหลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงดนตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกหลายมหาวิทยาลัยจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก มหาวิทยาลัยจึงได้ร่วมกันจัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล นายสันทัดเข้าทำงานเป็นอาจารย์โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ในตำแหน่งทรอมโบนทั้งยังเป็นที่ปรึกษาการบรรเลงวงดนตรีบิ๊กแบนด์สนับสนุนการก่อตั้งวงดนตรีชนิดนี้ให้แพร่หลายอาทิวงดนตรีเดอะยามาฮ่าซาวซึ่งพัฒนามาเป็นวงดนตรีเฉลิมราชและให้คำแนะนำในการจัดแสดงดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานบรรเลงดนตรีเพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆรวมถึงอนุรักษ์และเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้า ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับรองศาสตราจารย์มัลลิกาตันทนันมีบุตรธิดาสองคนนายสันทัดถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบ ปี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงบาบาร่ารีเพิลอดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคารชวัชไรเทอร์ โรงแรมที่ประทับ เวียยาเรสไซเทิล เคมปินสกี้ มิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงบาบาร่าลีเพิล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิก เนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ ดี เค เอฟ ซี เป็นครั้งที่สอง ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีก ห้า ปี ทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และข้อมูลการศึกษาวิจัย วิชาการ และพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆ การแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษา การส่งนักศึกษาเข้าศึกษาในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมีความรู้และทักษะด้านวิจัยนวัตกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็งควบคู่กับศาสตร์อื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึงทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติและภูมิภาคอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทรงฟังการบรรยายทางวิชาการและผลงานวิจัยของคณาจารย์ของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยมะเร็งในเด็กและการดำเนินงานด้านชีวสารสนเทศประยุกต์ร่วมกับบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นนักเรียนทุนพระราชทานที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกที่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการขยายความร่วมมือด้านการวิจัยการศึกษาและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรระหว่างทั้งสองสถาบัน ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นศูนย์วิจัยทางชีวการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเน้นการพัฒนาผลงานวิจัยใหม่ๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการวินิจฉัยอาการและรักษาโรคมะเร็งโดยการค้นหาเพื่อทำความเข้าใจกับกลไกพื้นฐานของโรครวมทั้งค้นหาสาเหตุของโรคมะเร็งและชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค และด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ทำหน้าที่สร้างบุคลากรทางการแพทย์การพยาบาลและนักวิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทยตลอดจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนวทอรุ่นที่ หก เจ็ด แปด และ เก้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงแรม The Athenee Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุน วทอ รุ่นที่ หก เจ็ด แปด และ เก้า จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนสถาบันวิทยาการธุรกิจและอุตสาหกรรมภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาการประกอบธุรกิจและอุตสาหกรรมจัดอบรมหลักสูตรนี้ขึ้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศทุกด้านและสร้างเครือข่ายบุคลากรด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนโดยจัดอบรมหลักสูตรนี้มาแล้วรวม เก้า รุ่นมีการฝึกอบรมการไปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศเชิญวิทยากรที่มีประสบการณ์และมีชื่อเสียงในด้านต่างๆมาบรรยายและถ่ายทอดประสบการณ์ในหัวข้อที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการลงทุนธุรกิจอุตสาหกรรมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้เข้าอบรมและวิทยากรรวมทั้งการระดมสมองของผู้เข้าอบรมเพื่อหายุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนพร้อมนำเสนอไปยังหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชนโดยผู้เข้าอบรมมาจากผู้บริหารทางภาครัฐและภาคเอกชน
ช่วงนี้พาไปเที่ยว